ส่งมอบพ่อพันธ์ดีกรีแชมป์ 125M เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้วยค่าตัวสูงถึง 6.5M นะฮะทุกคน การนำเข้าพ่อพันธุ์เนี่ยหนุ่มโรงหมี่ถือว่ายืนหนึ่งเลยก็ได้นะครับ แต่ละตัวที่นำเข้ามาเนี่ยสายโหดทั้งนั้นนะครับ อย่างเช่นไอ้เจ้าจอห์นวิกนะครับ ค่าตัวที่นำเข้ามาก็ 1.6M นะครับ สถิติเนี่ย 6 ไฟต์เลยเนาะของไก่ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภูผาแชมป์ 5.5M อันเดียวจบนะครับ ค่าตัวเนี่ยน่าจะประมาณ 4.9M นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เป็นพม่าแห่งยุค อีกหนึ่งตัวก็คือเจ้าซูเปอร์แชมป์บางเลน 6.6M นะครับนำเข้ามาในค่าตัว 4.1M ในปี 63 เนาะ แล้วก็เจ้ายอดวิชา ย้ายจากชัยยันฟาร์มสู่หนุ่มโรงหมี่ค่าตัว 2.5M เมื่อปี 67 นะครับ แชมป์ 4.4M ที่ไก่ทองนะครับทุกคน ผมก็ยังไม่มั่นใจว่าเจ้ายอดวิชาเนี่ยเป็นไก่ตัวเดียวกันกับทางฝั่ง